สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับอยู่กับผมช่องครูติ๊กรถดำนะครับ วันนี้มาดูการทำงานของ M6240 นะครับผม ปั่นนาดินน้ำครับ นะครับเริ่มฤดูการหว่านข้าวแล้วนะครับ นาปี 2567 ครับผม นะครับ ฝนลงครับเมื่อคืน นะครับ ปั่นยากมากเลยครับผม นะครับ นาดินทรายครับเจอฝน มันก็จะเละๆหน่อยครับ น้ำครับผมปั่นยาก น้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับเห็นไหมครับอันนี้ไฮหนึ่งนะครับผม คันนี้ยังไม่ได้ใส่สปริงกาวนานะครับอยู่ในช่วงรับประกันผมยังไม่ได้ใส่สปริงนะครับถ้าใส่สปริงกาวนาเนี่ยมันอาจจะดีกว่านี้นิดหน่อยครับ นะครับรอบมันจะมาไว นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะ กินกำลังหน่อย นะครับแต่ว่า พอปั่นได้ครับถ้าเป็นนาดินทราย นะครับนาแห้งๆก็พอใช้ได้ครับ เห็นไหมครับมันก็จะโหลดหน่อยครับผมเวลาเจอ โคลนนะครับ นี่ครับ อันนี้ไฮหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมปั่นนานี่มีแต่น้ำนะครับ ถ้าปั่นอย่างเงี้ยนะครับกินน้ำมันเยอะมากเลยครับ ผมไม่ได้เอา ฝาครอบขึ้นนะครับผมเพราะว่าอยากให้ ปั่นเสร็จแล้วก็มันกดดินเอาไว้นะครับ ถ้าเปิดฝาครอบมันจะกระจายแรง นะครับมันจะกระจายแรงทำให้ นะครับข้าวมันกระจาย นะครับ หมุนเอาเลยนะครับผมหมุนไปหมุนมานะครับ คันนี้นะครับผมออกเมื่อ ปีนี้เข้าปีที่2นะครับอยู่ในช่วงระยะรับประกันอยู่นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 1,000 100นะครับ30 ชั่วโมงนะครับ ปีที่แล้วใช้ทำงานเยอะมากครับ แต่ปีนี้ครับ มันแล้งครับทำไม่ได้นะครับ ที่นี้ก็ทำงานให้เขาไม่ทัน นะครับ รถเยอะครับทุกวันนี้นะครับ มีเกือบทุกบ้านครับ แต่ว่ารถใหญ่ได้เปรียบครับ นะครับ รถใหญ่ได้เปรียบ ไปนิ่มๆครับไฮหนึ่ง นะครับ มันก็จะเละๆหน่อยนะครับ เจ้าของนามาแล้ว นะครับเจ้าของนาน่าจะลุกมาหว่านตั้งแต่ ตี 5มั้งครับ อันนี้ประมาณ10 ไร่ครับ ได้ประมาณ 3-4 ไร่แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ2 นา นะครับ ใครคิดว่า นะครับ M62 ดีไม่ดีก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม แต่ว่าที่ผมใช้เนี่ย ผมว่าดีเลยครับ ถ้าเราใช้ในงานนานะครับ ข้อดีของมันคือน้ำหนักเบาครับ แล้วมันก็จะลุยหล่มได้ครับ เหมือนเมื่อกี้ครับนาเนี่ยครับเห็นไหมครับที่ผมปั่นนะครับ น้ำเกือบ โคลนนะครับ เกือบ ครึ่งล้อหน้าครับ มันก็ยังสามารถใช้ปั่นได้นะครับ มันจะแตกต่างจาก MU นะครับ MU เนี่ย มันจะน้ำหนัก มากนะครับเห็นไหมครับ โคลนนะครับ โคลนทั้งนั้นเลยครับผม มันก็ไปได้ครับ น้ำหนักหนักกว่า L5018 ประมาณ 400 กิโลมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้น้ำหนักตัวเปล่านะครับ ไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับ หมุนเอาเลยครับ ปั่นรอบเดียวพอครับผม นะครับถ้าปั่น2 รอบมันไม่สวยครับ เพราะว่าดินมันแฉะ นะครับ มันจะเป็นรอย นะครับผมถอดสกีทั้งสองฝั่งออกเลยนะครับ ผมถอดสกีออกเลย นะครับ แต่ว่าผมตัดเหล็กแผ่นแหนบนะครับ ไปรอง นะครับ เพื่อให้ มันไม่สึกนะครับ ปลอกของมัน นะครับ แต่ว่าเราต้องขยันดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันสึกเจอ ปล่อง เกียร์เนี่ย มันจะทำให้น้ำมันเกียร์มันรั่วนะครับ แต่ว่าผมดูดีๆนะครับ มันก็ยังใช้ได้ครับ ผมถอดสกีออกเลย นะครับใส่สกีปั่นไม่สวยครับ แถวนี้มันเป็นนาดินทรายครับ แป๊บเดียวครับ นานี้ก็ประมาณไร่หนึ่ง นะครับ ถ้ามันไม่มีน้ำเนี่ยครับปั่นสบายมากครับ M62 เนี่ยครับ20 ไร่นี่ถ้ามีคนหว่านทันนะครับ ครึ่งวันเสร็จแน่นอน นะครับ ผมเคยปั่นได้วันละ 40-50 ไร่ครับ ถ้าเป็นนาดิน แห้งนะครับ นะครับสบายๆครับไฮหนึ่ง นะครับ มิด โรตารี่ตัวรถของเขาคือ220นะครับ G นะครับ มันจะแตกต่างจากของ M6040 นะครับผมตัวนี้ นะครับ M6040 มันจะมีกลไกอะไรหลายๆอย่าง นะครับ ของ220นะครับมันก็ GX นะครับ ถ้าเทียบกับรถเล็กนะครับ รถนี้2รอบรถเล็กประมาณ นู่นตกไป3รอบแล้วครับผม นะครับทำให้การทำงานของรถใหญ่เนี่ยมันทำงานได้เร็วกว่าเห็นไหมครับแป๊บเดียวครับเสร็จแล้วครับเรียบปิ๊บ นะครับ ขนาดดิน เปียกๆนะครับ เห็นไหมครับเรียบปิ๊บเลยครับ เจ้าของนาชอบครับอย่างนี้นะครับไม่เป็นรอย นะครับเห็นไหมครับ เหมือนฝั่งนี้นาดินน้ำ นะครับผมก็ ปั่นทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับผมอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จ นะครับเห็นไหมครับไม่ค่อยมีร่องเลยครับเก็บแล้วครับ เก็บงานอีกรอบหนึ่ง นะครับ เข้ามุมอีกรอบครับ เก็บข้างครับ มันจะสวยพอดีครับ รอบแรกหมุนซ้าย นะครับ เก็บงานหมุนขวานะครับมันก็จะกลบรอยพอดีครับ นะครับผมให้ดูรอย นะครับ นี่นะครับ เก็บรอยพอดีนะครับไม่ขี้เหร่จนเกินไปครับ นี่ครับเรียบๆสวยๆครับ ตรงนั้นเป็นบ่อน้ำโซลาร์เซลล์ครับ นะครับ นานี้ประมาณเกือบไร่หนึ่งครับ 10 นาทีนะครับ นะครับ เจอหนักโหลดเลยครับผม แถวนี้ไม่แพงครับ รถเยอะครับ ปั่นแบบนี้ก็ได้ละ 250 ครับ ถ้าไถก็ประมาณ 200 ครับ นะครับ ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ทำเฉพาะเจ้าเก่าครับ โหลดครับ โหลดนะครับ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ